สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ เมื่อนี้กับพามาใส่ตุ่มเหมือนเก่าครับใส่ตุ่มเอียนตุ่มปลาไหล ก่อนจะไปใส่ตุ่มเอียนตุ่มปลาไหลกะจังไรกะขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง FC ที่ท่ายถือจากคลิปที่แล้วครับว่า เอียนที่ผมใส่ได้ จากคลิปที่แล้วครับได้จากขีดหมานครับคลิปที่แล้วนี่ก็เลยมา ลองมาซ้ำหมายเก่าเบิ่งครับแต่ว่าใส่คนละหม่องครับ ไอคลิปที่แล้วนี่ผมใส่ฟากคุณครับในคลอง คลิปนี้มาใส่ฟางนี่ครับ ปลาผักตบหลายๆแล้วก็จะใส่ลงไปพุ่นครับ จักสิเป็นยังไงครับจักสิหมานบ่บัว เนี่ยก็เป็น นี่ครับเนี่ยเก้าครับ หอยเชอรี่ทุบมาเรียบร้อยครับ ไม้นี่ก็66ครับ พี่น้อง FC บางคนอาจจะสงสัยได้ป้านคือหมานสุเทือสุเทือแท้นี่นะครับเบื้องรถหกบ่ได้ครับมองผมไปบ่มีคนเที่ยวเลยครับมองนี่ ต้องถือมีดมานำครับทางปลา คลิปที่แล้ว มาบ่ได้เอามีดมานำครับโอ้บุน้ำเกาะเละเทะครับ มาคลิปนี้ถือมีดมานำครับทางเลยฮอดทางไปไกลเหมือนครับ ไปครับ ใส่ตุ่มอะไรครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ตุ้ม7หลังครับ เดี๋ยวอีก2มือเขาจะมายามครับ ส่วนอันของพี่น้อง FC ที่เพิ่นอันถ่ายถือผมขอมาใส่ก่อนด้วยครับเด้อคลิปหนึ่ง เดี๋ยวยามคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจัดส่งให้ครับ <laughs> การันตีเรื่องความมันครับมันอีหลีครับ ไปครับอีก2มือยามครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ หลังจากที่นี่ครับ มาใส่ตุ่มปลาไหลไว้ ห่วยนี่ครับ ใส่ทิ้งไว้2คืนเลยครับ เดี๋ยวเราซิมาลองยามเบิ่งครับ ใส่เหยื่อหอยสลีคือเก่าครับเพราะว่าลองเหยื่ออื่นแล้วเอียนบ่ เข้าดีปานใดครับ ใส่เหยื่อหอยเชอรี่นี่โอ้จากคลิปที่แล้วนี่โอ้สุดยอดครับโคตรหมานเลย ได้เอียนหนึ่ง14โตครับ ยามครับมาซ้ำไม้เก่าแต่ว่าหังยับใส่คนละหม่องครับ จังไดก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง FC ที่ ทายถึกเป็นคนแรกครับ รับตุ่มไปเลยครับ หลังหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเฉลยนี่เอาไว้ท้ายคลิปผมเดี๋ยวผมเฉลยให้ท้ายคลิปครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเฮาไปยาม ตุ้มกันครับเที่ยนมันครับเที่ยนมันคือคลิปก่อน ไปครับติดตามครับ มาลุ้นเบื้องหลังแรกครับหลังนี้หลังไงครับฟองง่า บักสองง่ามื้อนี้หมันครับพี่น้อง โอ้โตงามเลยครับแต่ว่าหัง มีตัวเดียวครับ ใส่สวยเลยหมานครับบักสองง่ามื้อนี้ หลังที่สองครับพี่น้องหลังนี้กับหลังไงครับเลี้ยวเบื้องลักษณะนี่ น้ำขึ้นครับฝนบ่ตกได้น้ำก็ขึ้นนะ หลังนี้กับมันครับพี่น้อง จักตัววะ อันนี้กับตัวใหญ่ตัวหนึงตัวน้อยตัวหนึงครับมันครับ มีของแถมมานำครับ ปิงครับผม เขามาอยู่ตรงไหนวะครับนี่ตัวไง มีปิงพร้อมครับ น้ำขึ้นมาเกียงคักเลยครับ ที่แรกผมใส่ไว้ริมฝั่งนะครับเบิ่งครับอยู่ห่างฝั่งตะวันไก่ หลังนี้ใส่ไว้แปลนโพดครับบ่มีแนวเขาครับมีแต่อีปู มีอีปูครับเดี๋ยวปล่อยมันไปครับ น้ำขึ้นเกือบท่วมมิดตุ่มครับคันแม่นมีเอียนกับที่ตายครับอยู่ในนี่ หลังที่สี่ครับ เอียนน้อยตัวเดียวครับตัวน้อยหนึ่ง สงสัยอันใส่ไปแปลนพดครับ หลังที่หาครับมาลุ้นครับจะมานปะ อันนี้ก็เอียนน้อยครับสงสัยมันอยู่แปลนพดครับใส่แปลนพด ตัวใหญ่บ่ค่อยมานครับวันนี้ไม่ได้ตัวน้อย หลังที่หกครับ หลังที่6นี่ตัวงามแน่ครับ แต่ว่ามีตัวเดียวใส่งามขึ้นมาจักหน่อย หลังที่7หลังสุดท้ายครับ มาลุ้นครับเป็นจังได หลังนี้ใส่งามขึ้นมาแน่จักหน่อยครับ แต่ว่ามีตัวเดียว ครับผมยามตุ้มเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับทั้งเบิด7หลังครับ เยี่ยนหนาที่เขาประมาณ6ครับเขาเกือบเบิดสุหลังขึ้นกัน อาจจะประมาณซ้ำคลิปที่แล้วแต่ว่าก็โอ้ถือว่าหมานอยู่ด้วยครับ นี่มี2อาจจะไม่ได้เขา2ตัว3ตัวคือคลิปที่แล้วครับแต่คลิปนี้ก็ เขาแทบทุกหลังครับ จังไรก็ขอแสดงความยินดี ครับพี่น้อง FC ที่ท่ายถือเป็นคนแรกครับผม เข้ามาเฉลย คนที่ตอบถือครับผมไปครับไปเบิ้งเลยครับ มาเบิ้งผลงานครับผมเอียนที่ผมนับนี่น่าจะประมาณ14ตัวครับ มาลุ้นเบิ้งครับว่าสิได้จะขีด ปาบเข้าไป 1.4 ครับผม 1.4 กิโลครับ ผู้ใดท่ายถือกะขอแสดงความยินดีนะครับผมแจกตุ่มอันนึงครับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ บ่ค่อยมันคือคลิปที่แล้วครับแต่ว่าก็นี่อันนี้ตัวน้อยครับ หลังน้อยกับตัวน้อยครับ อีกหลังหนึ่งอันนี้ลูกเอียนครับปึ๊บ <laughs> มองไส้มันเปลี่ยนครับเอียนเลยตัวบ่ใหญ่แล้วก็เขาบ่ค่อยดีปานใดครับแต่ว่าตัวนี้ใส่งามเลยครับนี่ ปึ๊บลงไปไหม ปาบนี่ตัวนี้ใส่งามอยู่ครับ ใส่งามหลายตัวอยู่ตัวนี้ก็ใส่งามครับ ปาบ หลังใหญ่ทำงานเลยครับนี่อันนี้บักซองง่าครับโตใหญ่เลย ปึ๊บนี่ครับโอ้โหโตใหญ่เลยครับ อันนี้หลังใหญ่แต่ว่าแต่ง่าเดียวครับหลังใหญ่ง่าเดียวนี้สองตัวเลยครับตัวน้อยตัวนึงตัวใหญ่ตัวนึงนี่ครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ หลังนี้มีปิ่งแถมมานำครับ เห็นบ่วะ มีปิ่งหน่อยแถมมานำ นี่ครับนี่ตุ่มครับ นี่ปิ่งติดมานำครับตึงดืดตึงดืด นี่เห็นไหม มีปิ่งแถมมานำครับหลังนี้ <laughs> นี่แหละครับผลงานของมื้อนี้ครับ เยี่ยนประมาณ7ตัวครับผม อาจจะประมาณซ้ำคลิปที่แล้วครับแต่ว่าก็โอ้ถือว่าใส่ได้ด้วยครับนี่7ตัว นี่ครับผมอันนี้ของคลิปที่แล้วครับ ของคลิปที่แล้วนี้14ตัวครับอันนี้โลซีครับ อันนี้ก็ซิบ่ได้อยู่บ่ครับนี่จัก5-6 ขีด5-6 ขีดพอได้ตืมกันพอได้ประมาณ2โลครับพอดีให้ ได้ขายให้ผู้ใหญ่บ้านนั่นครับ